สภาพแห้งแล้งวิกฤตอย่างนี้นะครับ ลักษณะการปลูกพันไม้อันดับแรกเนี่ยเราต้องเลือก พันไม้เนี่ยให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่เป็นหลัก
ปัญหาอุปสรรคหลักๆจริงๆในการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ยปีแรกเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งเพราะว่าช่วงฤดูการปลูกได้แค่ 2-3 เดือนเนี่ยฝนก็หยุดตก
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ถูกคนจากชุมชนอื่นเนี่ยบุกรุกเข้ามาถางป่าแล้วก็มาปลูกพืชไร่ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังซึ่ง เป็นเขาหัวโล้น
ปัญหาหลักของพื้นที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพของดินเนาะแล้วก็ความเค็ม
สภาพปัญหาพื้นที่ปัญหาหลักก็คือเนื่องจากว่าเป็นดินทรายจัดแห้งแล้งวิกฤตนะครับดิน เป็นดินทรายที่อินทรีย์วัตถุต่ำนะครับ แล้วก็ เวลาหน้าแล้งก็จะร้อนระอุนะครับเวลาปลูกต้นไม้ไปเปอร์เซ็นต์รอดตายค่อนข้างจะต่ำปัญหาที่ผู้นำชุมชนในการปลูกในอดีตก็ไม่สามารถรอดตายได้ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ ซึ่งโครงการก็ได้นำโครงการมาปลูกโดยการแก้ปัญหาในเบื้องต้นโดยใช้ปุ๋ยหมักในการรองพืชเพื่อก้นหลุม ลักษณะการปลูกพันไม้อันดับแรกเนี่ยเราต้องเลือก พันไม้เนี่ยให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่เป็นหลักครับ โดยเฉพาะ ไม้วงยางเนี่ยเป็นพันไม้ที่มีความทนทานในพื้นที่แห้งแล้งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าชนิด ยางนาเนี่ยอาจจะแห้งทนทาน ได้ไม่เท่ากับยางเหียงหรือยางกลาดนะครับ ซึ่ง2ตัวยางเหียงยางกลาดก็จะเป็นพันไม้เด่นที่ เห็นได้ในพื้นที่ธรรมชาติโดยธรรมชาติของป่าตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ปัญหาหลักของพื้นที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพของดินเนาะแล้วก็ความเค็มเราเอาปุ๋ยชีวภาพใส่ เราเดินท่อ น้ำเราลดน้ำในช่วงหน้าแล้งปัญหาหลักคืออยู่ที่ดินเลยอยู่คุณภาพของดินนะเราปลูกซ่อมปลูกเสริมไป4 รอบแล้วนะ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งปลูกไปเนี่ยเราไปดูเนี่ยต้นไม้ไม่ตายนะแต่ไม่โต อย่างตะเคียนทองเนี่ยโดนไฟไหม้ไปมันก็แตกขึ้นมาใหม่ นะพยอมก็รอดแต่ว่าไม่โตส่วนไม้ชนิดอื่นที่ปลูกอย่างเสม็ดแดงเนี่ยก็ไม่โตแต่ก็ไม่ตายนะฉะนั้น ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดินนะแล้วก็ชนิดไม้เนี่ยที่ว่ามันไม่เหมาะสมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเนี่ยที่เราบอกว่าเราเก็บเม็ดเหียงที่มันมีป่าอยู่ด้านหลังอะยางเหียงเนี่ยแล้วเราก็ปลูกเสริมจากแนวป่าเหียงเก่าขยายออกมาด้านนอกเราพยายามจะให้ป่าเหียงก็คือคานเข้ามาในพื้นที่เรา แล้วเราก็เอาไทรกับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะเอาไม้วงยางไม้มีค่าใส่
ปัญหาอุปสรรคหลักๆจริงๆในการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ย ปีแรกเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งเพราะว่าช่วงฤดูการปลูกได้แค่ 2-3 เดือนเนี่ยฝนก็หยุดตกแล้วก็ทิ้งช่วงยาวนานเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในช่วงแรกเนี่ยผมก็กับทีมงานนี่ก็ใช้วิธีการด้วยการให้น้ำหยดเอาขวดเก่าที่ใช้แล้วเนี่ยก็มาบรรจุน้ำใส่ขวดและเจาะรูแล้วก็ปักไว้ที่โคนซึ่งก็จะช่วยได้ประมาณ 3-4 วันปัญหาข้อที่2ก็คือเมื่อมีฝนมานะครับเนื่องจาก ความชื้นมากทางภาคใต้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเถาวัลย์วัชพืชที่ปกคลุมดินรัดนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องใช้หลักสเต็กใหม่ทุกปี แล้วก็ความแห้งแล้งเนี่ยเราก็แก้โดยการ ใช้เรื่องของการปลูกหญ้าแฝกลุ่มนะครับก็คือฟันสงขลา3เนี่ยมาปลูกรอบต้นไม้ในรัศมี 70-1 เมตรเนี่ยรอบโคนต้นไม้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินอันนี้คือปัญหาอุปสรรคหลักๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการดำเนินการที่ผ่านมา
ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ร่องขุยนะอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุกแผ้วถางทำลายปลูกข้าวโพด เป็นภูเขาหัวโล้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารนะครับก็เราปลูกไม้ป่าในขณะเดียวกันเมื่อให้ผลผลิตสักพักหนึ่งเมื่อไม้ป่าโตเนี่ยเราก็จะเอาไม้ผลเนี่ยเข้ามาแทรกที่สามารถไม้ที่สามารถกินได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างชุมชนกับรัฐ
การปลูกป่าแบบประณีตเนี่ยเราพัฒนาขึ้นนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ คือ ต้องการที่จะปลูกป่านะหรือว่าฟื้นฟูป่าให้มีสภาพนะเหมือนสภาพป่าท้องถิ่นดั้งเดิมเลยนะครับแต่ที่มากกว่านั้นคือเราต้องการสร้างป่าที่มีความสามารถในการ กักเก็บหรือว่าดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ในปริมาณที่สูงกว่าป่าปกติ เทคนิคการปลูกป่าแบบประณีตนะครับก็เริ่มจากตั้งแต่การเตรียมพื้นที่นะครับเราก็จะเน้นนะครับในเรื่องของเตรียมโดยการกำจัดวัชพืชให้ได้มากที่สุดและในขณะที่เราไถเราก็จะมีการคลุกเคล้ากับปุ๋ย อินทรีย์นะครับปุ๋ยคอกหลังจากนั้นนะครับเราก็มีการ คัดเลือกชนิดพันไม้ที่เป็นไม้ท้องถิ่นดั้งเดิมเราก็มีการปลูกตั้งแต่การขุดหลุมปลูกก็จะให้ได้ขนาด อย่างน้อยนะครับ30 คูณ 30 คูณ 30 เซนติเมตรกว้างยาวลึกเนี่ยนะครับคลุกกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปลูกแล้วเน้นการดูแลนะครับการกำจัดวัชพืชนะครับในช่วงปีแรกเนี่ยนะครับ 3-4 ครั้งเลยนะครับพูดง่ายๆว่าแทบทุก 2-3 เดือนมีการให้ปุ๋ยนะรอบผลต้นไม้นะครับแล้วก็มีการให้น้ำในหน้าแล้งโดยเฉพาะ 4-5 เดือนในฤดูแล้งเนี่ยเราจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับคือเรื่องของระบบน้ำ
จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนแล้วก็ศึกษากันนะครับ เราก็ได้ พยายามที่จะเอาเรื่องของไมคอไรซามาประยุกต์ใช้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของทางการเกษตรนะครับ เรื่องของทางการป่าไม้นะครับ ในการฟื้นฟูป่านะครับ จากที่เคยเป็นป่ามาก่อนนะครับ ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะดังนั้นการที่จะเอาความรู้เรื่องไมคอไรซาไปประยุกต์ใช้นะครับกับชุมชนแล้วให้เกิดผลอย่างที่เราต้องการจริงๆนะครับ เราต้องหาวิธีการปฏิบัติที่มันสะดวกที่เหมาะสมกับชุมชนแต่ละที่ด้วย ถือว่าเป็นการ เข้าไปเรียนรู้กับชุมชนด้วย เพราะจริงๆแล้วเรื่องของไมคอไรซาในกลุ่มเฉพาะที่สร้างดอกเห็ดเนี่ยชาวบ้านเขาก็มีความรู้มีภูมิปัญญาอยู่แล้วนะครับ การที่เราเข้าไปนะครับ เราเข้าไปอย่าไม่ใช่เป็นในฐานะนักวิชาการเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องเข้าไปเหมือนกับทำงานให้กลมกลืนกับชาวบ้าน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านด้วย ต้องหาวิธีปฏิบัติวิธีที่สะดวกนะครับ ซึ่งเราก็พบว่าในที่สุดมันมีเห็ดที่เป็นพระเอกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเห็ดเผาะหนังนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่สามารถสร้างเขาเรียกว่าสร้างส่วนสืบพันธุ์หรือสปอร์ได้จำนวนเยอะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บรวบรวมได้เป็นจำนวนมากในช่วงที่มันกำลังออกดอก แล้วก็แนะนำชาวบ้านนะครับว่าจะทำ หัวเชื้อจากเห็ดเผาะยังไงให้ง่าย จากนั้นก็ทำการเพาะ กล้าเตรียมไว้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีช่วงฤดูที่ต่างกัน กล้าไม้เตรียมเพาะก่อนนะครับ จากนั้นก็เห็ดออกก็เอาหัวเชื้อนั้นมาผสมใส่น้ำนะครับ ปลูกให้กับกล้าไม้ แล้วก็อนุบาลกล้าไม้จะมีความแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะย้ายปลูกในแปลงปลูกของเขาต่อไป
ความสำเร็จเนี่ยก็หลังจากปลูกไปได้3 ปีก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ว่าต้นไม้เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ เป็นโซนเป็นโซนเนี่ยอัตราการรอดตายเนี่ยเกือบจะ 100% เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ผลสำเร็จโครงการที่หลังจากมีการปลูกมาประมาณ 3 ปีนะครับก็ต้นไม้ก็มีเปอร์เซ็นต์การรอดตายประมาณ 60-70% นะครับบางต้นนะครับก็มีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็มีเห็ดเริ่มออกเกิดขึ้นมาประมาณ 2-3 ดอกนะครับซึ่งเห็นเป็นเห็ดเผาะหนัง เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บางต้นก็เป็นเห็ดละโงกครับก็มีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นไม้แต่ละต้นนะครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องให้เขาเห็นว่าเมื่อเขาอนุรักษ์ป่าเขาสร้างป่าขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีแหล่งน้ำให้เขาแต่ถ้าหากว่าเราส่งเสริมจนกระทั่งเขากลับมามองเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยนอกจากเขาดูแลป่าและแหล่งน้ำแล้วเนี่ยเขายังได้แหล่งอาหารและเขายังสามารถประกอบอาชีพอื่นที่เกี่ยวกับ การเอาเห็ดมาแปรรูปเหมือนทางอีสานได้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จในอนาคต
ผมคิดว่าโครงการน่าจะสนับสนุนขยาย แนว องค์ความรู้เรื่องนี้เนี่ยให้ไปสู่ชุมชน ให้ไปสู่เกษตรกร ให้ไป เพิ่มเติมความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ผู้ปฏิบัติงานโดยตรงตาม หน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะไปทำงานร่วมกับชุมชนและขยายผลการต่อไปนะครับ
สำหรับการฟื้นฟูป่าแห่งนี้นะครับ ซึ่ง การดำเนินงานซึ่งดำเนินงานมาประมาณ 3 ปีครับถือว่ายังน้อยมากในการปลูกป่า ซึ่ง อย่างน้อยแล้วจริงๆต้องมีการปลูกและบำรุงเนี่ยประมาณ 10 ปีเป็นขั้นต่ำในส่วนของการ ส่งเสริมการเพาะเชื้อเห็ดป่าในไม้วงยางก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ควรมีการมาได้รับความช่วยเหลือจากภาคเอกชนหรือภาคCSRต่างๆนะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเริ่มเป็นที่สนใจของประชาชนโดยรอบ
ผมเห็นว่าโครงการอย่างเงี้ยเป็นโครงการที่ดีมากๆนะเป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ราษฎร ก็อยากจะให้มันมีโครงการอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะๆหลาย ๆ พื้นที่
ปัจจุบันเนี่ย มีพื้นที่ป่าชุมชน ในภาคตะวันออก300กว่าป่านะที่ประชาชนเนี่ยพร้อมที่จะให้เอกชนหรือว่าประชาชนว่าหน่วยงาน NGO ต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนในการปลูกและดูแลรักษาป่านะวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเห็ดเราต้องการป่าต้นไม้นะ
ที่สุดแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะ เชิญชวน นะครับทุกท่านทุกๆหน่วยงานทุกองค์กรว่าทรัพยากรป่าไม้เป็นเรื่องของ มหภาคเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับอยากให้ทุก ภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยนะครับในการ พลิกฟื้นคืนผืนป่าให้แก่แผ่นดิน ผลลัพธ์ที่ได้จากการปลูกป่าได้สำเร็จสมบูรณ์ ตามเป้าหมายนั้น มันช่วยในเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และก็ที่สำคัญก็คือว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพ การใช้ชีวิตที่สมดุล มันจะต้องเริ่มมาจาก ทรัพยากร ครับสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อจิตใจความเข้มแข็งของจิตใจซึ่งจะเป็นการ สร้างสมดุลในชีวิตให้ทุกคนเนี่ย มีชีวิตที่มีความสุข